อย่าลงทุนลงใจกับผู้ชาย3แบบนี้นะคะ ผู้ชายแบบแรกนะคะ ก็คือผู้ชายที่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันวาเลนไทน์ วันขึ้นปีใหม่ ไม่มีของขวัญ ไม่มีพาไปกินข้าว ไม่พาไปเที่ยว และก็ละเลยความรู้สึก ผู้ชายบางคนนะคะ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้นะคะ มันก็แสดงออกถึงความสำคัญกับคนรักกันได้นะคะ แบบที่2นะคะ ก็คือผู้ชายที่ไม่ตอบแชท ชอบดองแชทนั่นเองค่ะ แต่ผู้ชายบางคนก็จะบอกว่า โอ๊ย ก็มันยุ่ง มันยุ่งอะไรนักหนาอะไรแบบเนี้ย คุณคะ คุณยุ่งได้นะคะ คุณสามารถยุ่งได้ทั้งวันเลย แต่ก่อนคุณจะยุ่ง แชทบอก1นาที ว่าจะยุ่งนะ จะ ประชุมนะ จะทำงานนะ จะยุ่งนะ จะหายไปทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน เพียงแต่ให้ความสำคัญแชทบอกกันนิดนึง เผื่อที่รักของคุณเขามีธุระอะไรแบบอยากคุยอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่แบบ อ้างว่าไม่เห็นแชท อ้างว่ายุ่งมากมาย อ้างว่าไม่ได้จับโทรศัพท์ จริงๆแล้วทุกคนอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา ประเภทที่3นะคะ คือผู้ชายที่ไม่มีเวลาให้คุณเลย เลิกงานไปกับเพื่อน ไปกินเหล้ากับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปดูไปกับคนนั้นคนนี้ ไปกับพี่ ไปกับน้อง ไปกับญาติ ไปใครได้หมด ยกเว้นคุณ เวลาจะให้พาไปไหนก็คือจะอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นนะคะ บอกเลยนะคะว่าผู้ชาย3แบบนี้ไม่ควรคบเอามาเป็นแฟนเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะมีข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่า นั่นหมายความว่าอนาคตของคุณนะคะ คุณจะอยู่กับผู้ชายที่ละเลยคุณไปตลอดชีวิตนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ปรับตัวนะคะ ไม่สามารถที่จะดีไปกว่านี้ได้ นั่นก็หมายความว่าเสียเวลาที่จะลงทุนและก็ลงใจไปกับเขานะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ได้เห็นค่าคุณอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกลับมาดูแลตัวเอง เห็นค่าในตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วเราจะเจอคนที่เขาเห็นค่าในตัวเราค่ะ